เฮ้ยไม่มีอะไรทำเลย ว่าแต่ไอ้แชทสแปมสแปมมาจากไหนวะ แปลกว่ะ เดี๋ยวนะ นี่แค่นั้นเหรอ เออแต่ก็ช่างมันเถอะ มาลองพิมพ์ดีกว่า ว่าเราเป็นคนที่มาแชทใหม่นะ ปกติไหมวะ มันก็มีเฮียอะไรเลย วินนะ เดี๋ยวนะ เฮียอะไรเนี่ย ไอเด็กงอกไปซะ <laughs> เออ เออไอไหนมันพิมพ์วะ ออกไปซะไอ้เนบ เออ the fuck เอ้ยเกนเล็กว่ะ <laughs> เฮ้ยมึงไปตายเถอะเฮ้ยมี Robux ฟรีแล้ววะเออแต่ก็ช่างมันเถอะ ยังนับไม่ได้อะเอาเฮ้ย แอดมินนี่หว่า เฮ้ย ผู้ใดเดียก มีงั้นก่อ เฮ้ย มันมีคนด่าเว้ย บอก อีไหนวะ <laughs> นั่นเหรอ ค่อยยิงเลย เนี่ย เรียนห้ามด่าคนอื่น มาขอจะยิงเลยเด้อ มา ไปตายซะไอ้เหี้ย เออ ขอยิงแหละเออ เออมันจะปลอดภัยไหมวะเหี้ยอะไรเนี่ย เออ what the fuck ห้ามด่ากัน อืม ช่างแม่ง <laughs> ด่าคนในเซิร์ฟ เฮ้ยนอนดีกว่า เอาไอสัตว์ เฮ้ย พ่อมึง พิมพ์ต่อวะ บอกว่าแบดมินมันเฮี้ยมาก ให้ด่า Be gone! เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวนะ นั่นมันเฮี้ยอะไรอ่ะ นี่กูบอกว่าล็อกอะ เศร้าเศร้าเศร้า พอยอมแพ้แล้วพอพอเข้าได้แล้ว โปรดอย่าด่าคนอื่น ไม่งั้นคุณน่ะจะตายภายในไม่ช้า ลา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 เฮ้ยสนุกจังเลย โอเค พูดเพื่อเยอะเลยหน่อย มาถึงเวลาอัพละ มา จะอัพแล้วนะ โพสต์ไว้ฮะ มาโพสละ พิมพ์เยอะเกินไป